ประมาณนั้น คนรู้จักแชร์วิดีโอมาให้ดู ตอนไลฟ์เขานอนเปิดหน้าอก โชว์อย่างเดียวไม่พูด ไม่จาคนก็โยนของขวัญให้ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ อย่าไปสนเลยคุณนางนะคะทำไปเลยขอให้เรามีตังค์ใช้ เมียนจ้ะสาธุนะคะ แต่ว่าอาหารก็ คือแบบ นอนนะคะเขาก็ใส่ชุดนอนนอนก็เอาแค่พอดีพองามเลยเหมือนนางบอกอะพอดีพองามเนี่ยไม่ผิดกฎเนี่ยนะคะก็เราไม่โดนลงโทษนะคะเราก็ไม่โดนลงโทษเราก็ได้รางวัลคนก็ไปโยนรางวัลให้ก็ดีกว่าไปปล้นเขาดีกว่าอดอยากไงที่นางบอกอยู่เนี่ยนะคะทำไปแล้วก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์ไม่ต้องแคร์ใครทั้งนั้นถือว่าเราได้ตังค์เราไม่มีนะคะเราไปขอใครได้ใช่ไหม นางก็พูดนะคะแต่ว่าถ้าเอามือไปล้วงแล้วทำท่าเกินไปอันนั้นมันก็ไม่เหมาะไม่ควรก็อย่าทำ ก็แค่แบบแค่ข้างบนเนี่ยคนเขาก็ดูจนไม่รู้จะดูยังไงแล้ว นะคะข้างบนเนี่ยเขาก็ชอบแล้ว หรือถ้าเจงงั้นก็เต้นกระดกก้นเหมือนเขาซะไป ประมาณนั้นหรืองั้นก็ลงในสระว่ายน้ำบ้านเรามันยิ่งร้อนอยู่ สระว่ายน้ำก็ใส่บิกินี่นะลอยไปลอยมาอยู่นั่นนะแล้วก็มานอนอาบแดด นะคะลงสระว่ายน้ำเสร็จแล้วก็นอนอาบแดดแล้วก็คุยกับเขาอยู่นั่นนะคือไม่ผิดกฎเลยอันนี้ค่ะบิกินี่ได้เลยเพราะว่าเราอยู่สถานที่นะคะหรืออยู่ชายทะเลได้เลย นะคะ แต่ถ้าคุณไปทำแบบเหมือนเคลิ้มเกินไปเหมือนอันนั้นเกินไปรูปไล้เกินไปมันก็ไม่ใช่ <laughs> แต่ว่านะ เอาเถอะคุณทำไปช่องคุณไม่ปิวก็โอเคแล้วนะคะมันก็ทำมาหากินของคุณก็ไม่ได้ห้ามนะอันนี้นางก็ไม่ได้ว่าไม่เห็นด้วยนะแต่ว่ากลัวช่องปิวนั่นเองกลัวช่องปิวเพราะว่าหลายคนก็ปิวมาแล้วนะแล้วเขาก็สร้างยุทธขึ้นมาใหม่ ก็ประมาณนั้น ก็ประมาณนั้น คนไม่สวยมันก็อิจฉาเราอย่าไปสนใจนะคะ คือเขามาหาว่านั่งนินทาไง กำลังพูดเรื่องราวกันอยู่เนาะมาบอกฟังตั้งแต่แรกมาโวกเว่มาก็มาว่าเลยมันต้องฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆจะรู้ว่าสเต็ปเราคุยกันคืออะไรเราประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเพื่อนว่าเราเจออย่างนี้เราเจออย่างนั้นแล้วเราก็เจออย่างนี้ไงก็มาเล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆเนาะ ก็2 ชั่วโมงแล้วค่ะนะคะไปนะคะ พวกกิจไม่ว่างค่ะไม่ชอบแล้วเข้ามาดู <laughs> ทำไมก็ไม่เข้าใจค่ะ ช่างเขาเถอะไป นะคะเขาได้ไม่เท่าเราเขาเลยอิจฉา <laughs> บุญมาไม่เท่ากันนะการให้ยิ่งให้มันยิ่งกลับมาทำอะไรมักสำเร็จเพราะฉะนั้นนะคะก็จงหัดให้ใครแล้วก็ให้ด้วยใจด้วยนะคะทำดูนะแล้วทำอะไรมันก็จะสำเร็จเหมือนเราสอนงานใครเราสอนเขาด้วยใจด้วยใจรักสอนให้เขาเป็นงานนะคะสุดท้ายนั่นแหละนะคะพวกนั้นนั่นแหละค่ะนะคะก็จะมาช่วยตัวคุณได้นะ แล้วก็บุญกุศลนั้นมันก็มาหาเราเราทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ ไปค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้วันนี้นะคะไปกินข้าว <laughs> กับน้ำพริกแล้วนะ <laughs> อยากกินแล้วน้ำพริกแซ่บหลายเดี๋ยวจะเอาผักเอาแครอทมาเพิ่ม ไปกันค่ะ เอาผักมาเพิ่ม ชาลีอยากกินกับนาง นางจะไปทอดไข่เจียว นางจะไปไข่เจียวค่ะเจียวไข่แล้วก็นะคะตักข้าวแล้วก็เจียวไข่ราดมาแล้วก็มากินกับน้ำพริกส่วนนี้นางจะให้ชาลีแล้วเพราะว่านางกินไปเยอะแล้วไก่ย่าง สามีก็กินไปแล้วนางจะไปเจียวไข่ <laughs> ชอบอร่อยกับน้ำพริกโอ้เสียบๆนะคะ แต่ถ้าคนไขมันเยอะอย่าเกียวบ่อยนะ <laughs> นานๆทีเพราะว่ามันจะบวมน้ำมัน ส่วนนางเนี่ย นางมาตรฐานแล้ว มันต้องเพิ่มบ้าง <laughs> ต้องเพิ่มบ้างถ้างั้นเดี๋ยวไขมันมันจะนะคะมันจะไม่อบอุ่น <laughs> เติมสักนิดเติมสักหน่อย แต่ถ้าใครมีไขมันเยอะๆก็ให้มันเอาไขมันไปเผาผลาญบ้าง นะคะ สุ่มฟังคนสวยคุยกันบายบายนะคะพบกันใหม่ครับ นะคะขอบคุณค่ะพี่ทอมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน